ค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วครับ และคืนนี้ครับอาร์เซนอลจะลงเล่นในรอบเซมิไฟนอลสี่ทีมสุดท้ายกับ เปแอสเช ครับ ความพร้อมจะเป็นอย่างไร อาร์เตต้าว่าอย่างไรบ้างสัมภาษณ์ยังไงก่อนเกมบ้าง รวมไปถึงกุนซือทีมเยือน ปากแซบปากแจ๋วแค่ไหน ผมรวมไว้ในคลิปนี้แหละครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลนะครับ และคลิปนี้ครับ คุยกันก่อนเกมนะครับ เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมที่ลอนดอนเหนือครับ เจอกับผู้มาเยือนครับ มาจากทางด้านฝรั่งเศสครับ มาจากเมืองปารีสครับ เปแอสเช ครับ นะฮะ ปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองนะ ก็จะเล่นกันในคำรบแรกเนี่ย เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ เป็น เป็นอาร์เซนอลที่เป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเยือนนะครับเรียกว่าสลับกันเย่าเยือนนะ ผลรวมแล้วสกอร์ใคร ชนะมากกว่าก็ได้เข้ารอบชิงนะครับนะใครไม่ได้ก็ว่ากันไปอะไรกันไปแล้วกันนะ คลิปนี้คุยกันก่อนเกม อยากจะชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ คิดว่าอาร์เซนอลมีดีพอที่จะกุมความได้เปรียบในนัดแรกได้หรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นผู้มาเยือนสามารถที่จะพลิกนรกนะครับ ชนะอาร์เซนอลแล้วก็คว้าความได้เปรียบนะครับ ก่อนที่จะ กลับไปเล่นในนัดที่สองกันนะครับอ่ะลองแสดงความคิดเห็นกันมาและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับนะอ่ะ อ๋อก่อนจะไปลุยกันขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้ครับสนับสนุนโดยคาราบาวนะครับเครื่องดื่มคาราบาวครับก็เป็นเครื่องดื่มระดับโลกนะครับก็มีสนับสนุนทาง อี เอฟ แอล ในศึกฟุตบอลคาราบาวครับของอังกฤษเขานะครับแล้วก็แน่นอนครับก็จะมีแคมเปญเกี่ยวกับฟุตบอลเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นเชียร์บอลเชียร์บาวนะครับเชียร์ได้สุดต้องเชียร์กับคาราบาวนะครับก็จะมีกิจกรรมดูฟุตบอลนะครับในประเทศไทยอยู่บ่อยๆเลยนะครับรวมไปถึงกิจกรรม Seven a Side Coach the Coach แล้วก็อีกมากมายนะครับที่คาราบาวก็เรียกว่าสนับสนุนวงการฟุตบอลนะครับแล้วก็รวมไปถึงให้คนไทยได้มีส่วนร่วมกับฟุตบอลระดับโลกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่มาสนับสนุนคุยกันเนอร์สด้วยนะครับขอบคุณนะครับอ่ะมาว่าของเรื่องราวความพร้อมของทั้งสองทีมเลยดีกว่านะครับ คืนนี้จะเล่นเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับตัวผู้เล่นไม่พร้อมเนี่ยของ เปแอสเช อ่ะ ศูนย์ครับ พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโหเลือกได้หมดเลยไม่มีตัวแบนไม่มีตัวเจ็บนะครับไม่มีตัวต้องพักนะครับเรียกว่าพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อาร์เซนอลครับตัวผู้เล่นไม่พร้อมเนี่ย มือเดียวนับไม่พอ มี เจ็ดแปด ตัวเลยนะครับผมเอาไปตัวหลักๆเลยแล้วกันนะครับตัวหลักๆที่ไม่พร้อมเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านโทมัสปาเต้ครับโดนโทษแบนนะครับโดนใบเหลืองครบก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยไม่ได้ลงนะไปเสียท่าให้รูดิเกอร์เกมก่อนนะแต่ก็ไม่เป็นไรล่ะนะครับก็ยังดีกว่าไปโดนแบนนัดชิงชนะเลิศถ้าได้เข้าชิงนะในมุมมองผมนะก็ถือว่าโอเคยังมีเรื่องที่มันพอเบาใจได้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ มากาเยสไม่พร้อมโตมิยาสึไคฮาวแวกกาเบรียลเชซุสไม่พร้อมต้องไปรอลุ้นเบนจามินไว้กับคาราฟิโอลี่รวมไปถึงจอร์จินโยนะครับก็แต่ใดพวกนี้ก็ตีว่าไม่พร้อมก่อนเลยก็ได้นะครับอ่ะทำให้หน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับของอาร์เซนอลครับน่าจะหน้าตาประมาณนี้ครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดบิดรายานะครับกองหลัง สี่ คนครับยูเลนทิมเบอร์จะยืนขวาไมลูอิสเกลี่จะยืนซ้ายนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้ยาคุบคีวิออครับคู่กับวิลเลียมซาลิบาครับวันนี้หลายคนเรียกร้องให้ผม ตั้งฉายาให้คีวีออว่าเป็นเฟอร์รารี่ ผมว่าก็ดูดีเหมือนกันนะเฟอร์รารี่แต่ว่ามันไม่เร็วอะสิคีวีออนะ คือมันไปคู่กับไอ้ซาลิบาที่มันเป็นโรลส์รอยแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำทำนองแถวนี้นะยังยังยังไม่นิ่งนะเดี๋ยวว่ากันนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับครับจะใช้เดคเคนไรส์ครับยืนแทนที่โทมัสปาเต้ในตำแหน่งนี้นะครับส่วนตำแหน่งของเดคเคนไรส์ที่เป็น box to box เนี่ยจะถอยเอามิเกลเมริโนมายืนนั่นเองมาร์ตินโอเดกาจะเป็น playmaker และกัปตันทีมเหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรุกครับขวาจะเป็นบูโกโยซาก้าซ้ายซ้ายจะเป็นกราเบลมาร์ติเนลลี่ครับและศูนย์หน้าหรือว่า false nine เนี่ยจะใช้เลียนโดทอสซานั่นเองนะได้ลองซ้อมใหญ่มาแล้วกับเกมกับอิปสวิชทาวน์นะครับสำหรับชุดเกมตั้งแต่มิดฟิลด์จนไปถึงกองหน้าเลยนะมีแค่เปลี่ยนแค่แบ็กซ้ายแบ็กขวานะที่เหลือก็เรียกว่าเป็นแกนแกนซ้อมใหญ่มาแล้วนะครับเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับอาร์เซนอลนะแล้วก็โชคดีอยู่เรื่องนึงก็คือโปรแกรมการแข่งขันด้วยนะครับอาร์เซนอลจริงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องลงเล่นกับทางด้านของคริสตัลพาเลซในเกม Premierleague นะแต่ปรากฏว่าพาเลซเนี่ยเขาไปดันเข้ารอบลึกใน เอฟ เอ คัพนะฮะเขาก็เลยขอเลื่อนโปรแกรมจากสุดสัปดาห์มาเป็นกลางสัปดาห์นะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าได้พักเยอะกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่นิดนึงนะครับในการเรียกว่าความฟิตพร้อมร่างกายต่างๆนานานะ ไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปนะครับลูกทีมของหลุยส์เอริเก้เนี่ยไม่มีใครไม่พร้อมเลยนะครับพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวเลือกให้เลือกเพียบนะครับแล้วก็มีเรียกว่าขุมกำลังที่มีทั้งความสดความพร้อมความสดอาจจะสู้อาร์เซนอลไม่ได้แต่ความพร้อมแล้วก็ความมั่นอกมั่นใจเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้าน จารุจิดอนนารุม่าครับแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะแบ็คขวาเนี่ยจะใช้ทางด้านของฮากิมี่ครับแบ็คซ้ายเนี่ยจะใช้นูโนเมนเดสครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้วิลเลียมปาโชจับคู่กับมาควินยอสนะครับถือว่า เป็นขุมกำลังแนวรับที่มีทั้งสดมีทั้งเก๋าอยู่ในทีมเดียวกันนะครับส่วนกองกลางเนี่ยเรียกว่าโอ้โหระดับ world class เลยครับนำทัพมาโดยวิตินยาครับแล้วก็เจาเนเวสแล้วก็ฟานเบนลุยส์นั่นเองนะถือว่าเป็นขุมกำลังที่น่าสนใจเลยคล่องทั้งสามคนเลยนะแต่ก็จะมีมีข้อดีก็มีข้อเสียนะความแข็งแกร่งความกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสู้ นักเตะอังกฤษได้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 ไม่มันเท่าในมุมมองผมนะส่วนแนวรุกเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจี๊ดนะครับถ้าเล่นวินนิ่งก็บอกเลย speed เก้าทุกตัวนะครับโอ้โหนะฮะโอ้โหใช้วินนิ่งนี่โบราณโบราณนะ มีทางด้านของแบดลี่บาโคล่าครับยืนซ้ายนะครับหรือว่าขวานะซึ่งซ้ายขวาก็สามารถสลับได้ด้วยนะนะครับแล้วก็ทางด้านของสควาวัสเทเลียนะก็จะเป็นริมเส้นส่วนกองหน้าตัวเป้าครับใช้อูสมานเดมเบเล่นะครับเร็วทั้งสามคนนะครับยังมีตัวสอดแทรกอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับในแนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงนะนะก็เรียกว่าโอ้โหมันไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะมันพร้อมไปหมดเลยนะครับอ่ะไปดูสถิติหน่อยดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ครับนะฮะ สถิติตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ก็บอกแบบนี้ว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยนะครับ ในลีกเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ ในลีกเนี่ย เปแอสเช พวกเขาเรียกว่าก็อย่างที่เราทราบกันนะเขาก็จะมีความ proud ในเรื่องของ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะพ่ายแพ้นะครับในเกมในบ้านเลยนะตอนนี้สามประตูต่อหนึ่งนะแต่ว่าก็ดีพอที่ทำให้เขาเป็นแชมป์แบบสบายๆแล้วนะครับเพราะว่าเขาเล่นมาสามสิบเอ็ดนัดมีเจ็ดสิบแปดแต้มนะครับโอลิมปิกมีเอ่อโอลิมปิกมาร์เซยนะครับสามสิบเอ็ดนัดมีห้าสิบแปดแต้มนะครับห่างกันยี่สิบแต้มโอ้โหโคตรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องลีกเนี่ยไม่ต้องคุยแล้วนะครับเรียกว่าไปเอาแชมป์เพิ่มนะครับสำหรับ เปแอสเช นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้าง ยอดเยี่ยมนะสำหรับ เปแอสเช ในการไล่ล่าความสำเร็จในบ้านตัวเองนะครับแต่ว่าในเวทีอื่นๆในถ้วยอื่นๆเนี่ยก็ต้องว่ากันไปนะอ่ะมาว่ากันฟอร์มมาเลยมาดูฟอร์มมาเลยดีกว่านะครับฟอร์มโดยรวมห้าเกมหลังสุดเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะสามเสมอสองขณะที่ เปแอสเช ครับพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับล่าสุดก็เพิ่งพ่ายแพ้นัดแรกในเกมลีกอย่างที่บอกไปก็ทำให้เขาไม่ได้จบ การเป็นแชมป์ได้แชมป์ไร้พ่ายนะก็ยังยังยังเรียกว่ามีแผลนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับหลุยหลุยหลุยเอริเก้บอกว่ามาโฟกัสเกมนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ผลงาน head to head ที่พบกันก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้ยาวไกลเลยครับเพิ่งเจอกันในรอบลีกนะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอาร์เซนอลชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับที่เอมิเรตสเตเดียมนี่แหละวันนั้นคายฮาวแว็กกับบูกาโยซาก้ายิงกันคนละประตูนะครับแต่ว่าวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ย เปแอสเชปัญหาเพียบนะถ้าคุณยังจำได้ไอ้หลุยส์เอริเก้ยังมีปัญหากับไอ้กองหน้ากองหน้ามันชื่ออะไรนะไอ้ โคโลมัวนี่อ่ะอ่ามีปัญหากันอยู่เลยก่อนที่จะปล่อยปล่อยไปในช่วง มกราที่ผ่านมาอะไรแบบนี้มัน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 ปัญหามันพอมีนะครับแล้วก็ยังมีความไม่ลงตัวของนักตรงนักเตะอยู่ประมาณนึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับตอนนี้ก็เรียกว่าทำไปทำมาก็เริ่มลงตัวแล้วนั่นเองสำหรับทีม เปแอสเช นะรวมถึงฟอร์มการเล่นต่างๆนานาด้วยนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเองก็ล้มลุกคลุกคลานครับระหว่างทางก็มีผู้เล่นบาดเจ็บกลับมาบาดเจ็บกลับมาอะไรแบบนี้จนตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ โอเคแล้วผมใช้คำว่าโอเคแล้วไม่ใช่ว่าดีที่สุดนะเพราะอาร์เซนอลยังมีตัวผู้เล่นไม่พร้อมเกือบสิบคนเลยนะครับ ข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้ามีอายุเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ปีครับขณะที่ลูกทีมของหลุยส์ เอนริเก้มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง ปีนั่นเองนะครับก็ถือว่าใช้ดาวรุ่งใช้นักเตะเยาวชนนะครับเป็นแกนหลักของทีมทั้งคู่เลยนะครับ อันดับในยูฟ่าครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ขณะที่ เปแอสเช อยู่อันดับที่ หก นะครับถึงแม้ว่าจะจบในรอบลีกเนี่ยอยู่ต่ำกว่าอาร์เซนอล จนเกือบยังไม่ต้องลุ้นนัดสุดท้ายเลยแต่กว่าจะได้เข้ารอบน็อกเอาท์มาเนี่ยนะครับแต่ว่าในเรื่องของอันดับ ranking ยูฟ่าเนี่ยนะครับ เปแอสเช ทำได้ดีกว่าทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลนะนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะอันดับหนึ่งเป็นเรอัลมาดริดนะนะครับอันดับสองเป็นแมนซิตี้อะไรพวกนี้นะอ่ะไปดู คาดการเกมเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวคาดการเกมเสร็จเรามาให้มาดูมาฟังสัมภาษณ์ของทั้งคู่อีกทีหนึ่งนะครับเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหน้าตาโฉมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ เกม นัดแรกที่เจอกันนะครับก็คืออาร์เซนอลเนี่ยเป็นฝ่ายที่ครองเกมได้ดีกว่านิดๆนิดๆนะฮะไม่ได้เยอะมากนะครับในมุมมองผมแล้วไม่เยอะมากนะครับ มันจะมีจุดตัดหนึ่งที่อาร์เซนอลต้องกังวลก็คือในเรื่องของโทมัสปาเต้ การขาดหายไปของโทมัสปาเต้เนี่ยนะครับในเรื่องของการขึ้นเกมในเรื่องของจังหวะต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็มีผลประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ ไม่ได้เลยอะไรแบบนี้เพราะว่า มิเกลเมริโนเองเนี่ยนะครับก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับถึงแม้จะเล่นหน้าบ้างเล่นกลางบ้างก็ตามเนี่ยคนมันได้ลงบ่อยๆเนี่ยความมั่นใจมันมีนะครับแล้วก็จังหวะกับเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยมันจะยังได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า มีข้อเสี่ยงต้องระวังแต่ผมมองว่าไม่ถึงขั้นกับคอขาดบาดตายและผมเชื่อว่าเลียนโดร ทรอสซาที่ลงมาแทนที่มิเกลเมริโนเอ่อมิเกลเมริโนตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยนะครับ น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าล่าสุดที่ลงมาเนี่ยก็สามารถยิงประตูได้แล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมแบบเยอะมากนะครับสำหรับเลียนโดร ทรอสซานั่นเองนะครับแต่ว่าที่น่ากังวลสำหรับอาร์เซนอลคือขุมกำลังสำรองต่างหากนะครับถ้าตัวจริงมันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ออกเนี่ย ขุมกำลังสำรองมันไม่มีนะสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยผมว่าเราสู้ เปแอสเช ได้ไม่ยากผมพูดผมพูดแบบไม่เอิดนะผมพูดแบบแบบวิเคราะห์แบบกลางๆนะกลางเอมิเรตเนี่ยนะนะฮะผมเชื่อว่าสิบเอ็ดเรื่องตัวจริงสูสีว่ะพอได้ก็เรามันก็ไม่หนีกว่าไอ้ชุดก่อนที่เราชนะมัน สองหนึ่ง เอ้ย สองศูนย์ เนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องของ ไอ้ขุมกำลังสำรองเนี่ยน่าคิดว่าถ้าเกมมันตื้อๆตันๆเนี่ยไอ้เราจะเอาราฮีมมาได้ไหมเราวาเนลี่จะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นเรื่องทำนองนั้นมากกว่าในมุมมองผมนะแต่ว่าอ่ะถ้ามันจบได้ในส่วนเรื่องตัวจริงก็น่าจะดีนั่นเองนะครับส่วนที่น่าระวังของ เปแอสเช เนี่ยนะครับก็คือความเร็วของปีกเลยครับนะฮะปีกซ้ายปีกขวาแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเร็วจี๊ดหมดเลยทั้งทั้งสี่คนเลยนะครับแล้วความคล่องตัวของมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับถ้าเล่นบอลกับพื้นผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลเหนื่อยแน่นะครับถ้าให้เล่นเคาะบอลต่อบอลสู้กันเนี่ยนะครับเปแอสเชคล่องนะครับแต่ว่าถ้าเล่นตันกันกระแทกกันโอ้โหกินเดคแคนไรซ์ไม่ได้หรอกผมบอกเลยเดคแคนไรซ์เอาอยู่นะครับแต่ว่านั่นแหละนะครับใดๆก็ตามมันก็ว่ากันที่ในสนามนะครับมุมมองผมผมมองว่าสู้กันสนุกครับคู่นี้นะครับโดยเฉพาะตรงกลางสนามนะครับแล้วก็ใครที่มีทีเด็ดที่ขาดเฉือนเฉือนคมกันดีกว่าเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายที่จะได้เปรียบไปและหวังว่าจะเป็นอาร์เซนอลที่คว้าชัยชนะได้ฟันธงแบบลงสกอร์ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเอาตัวรอดได้ในคำรบแรกก่อนแต่จะไม่ชนะขาดครับจะต้องไปลุ้นกันถึงในเกมนัดที่สองแน่นอนมันจะไม่เหมือนการที่เจอกับเรอัลมาดริดที่นัดแรกถล่ม สามศูนย์ แบบนั้นนะครับอยากได้นะไม่ใช่ไม่อยากได้นะแต่ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเฉือนชนะได้ด้วยสกอร์หนึ่งลูกครับสองประตูต่อหนึ่งคือสกอร์ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะซึ่งก็ ต้องว่ากันในเกมที่สอง <laughs> ต้องยอมรับตรงๆนะแต่ถ้าอยากได้ในใจเลยนะอยากเหมือนมาดริดเลยคือชนะ สามศูนย์ แบบแบบให้คู่แข่งเขาไม่ต้องมามาพลิกสถานการณ์อะไรอีกแล้วอ่ะตีตั๋วไปรอนัดชิงได้เลยอย่างเงี้ยอยากได้แบบนั้นนะอยากได้แบบ สี่ศูนย์ ไปเลยให้มันแบบสบายใจ ห้าศูนย์ ไปเลยให้มัน happy อะไรแบบเนี้ยจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแต่ผมเชื่อว่าไม่ง่ายครับวันนี้ไม่ง่ายครับไม่ง่ายและยากมากด้วยครับนะส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตีสองคืนนี้ครับมาดูบทสัมภาษณ์ของสองกุนซือหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ก็เรียกว่านี่น้องแอดมินเขาจัดมาให้แอดมินเฟิร์สจัดมาให้นะครับก็ มิเกลอาร์เตต้าก่อนนะอาร์เตต้าบอกว่า วันนี้เนี่ยผมต้องร้องขอแฟนๆอีกแล้วครับนะร้องหน่อยครับร้องขอนิดนึงครับช่วยสร้างบรรยากาศให้มัน ฮึกเหิมให้มันดุดันให้มัน ใส่เปเชหน่อยให้มันเหมือนกับวันที่เราบรรยากาศที่เราจัดให้กับเรอัลมาดริดนะครับแล้วแล้วมันจะทำให้นักเตะอาร์เซนอลมีพลังมากขึ้นอันนี้ผมเห็นด้วยด้วยประการทั้งปวงนะนะผมไม่ได้พูดล้อเล่นนะครับผมต้องการให้แฟนๆทุกคนเตรียมรองเท้ากางเกงขาสั้นรวมถึงเสื้อสโมสรแล้วก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศไปพร้อมๆกันเราต้องทำในสิ่งที่พิเศษร่วมกันดังนั้นบรรยากาศในค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นผมหวังว่าจะได้เห็นที่เอมิเรตส์นะครับทุกคนครับผมต้องการพลังครับมาช่วยพวกเราหน่อยครับโอ้โห เรียกแขกมากนะครับก็ก็อยากมีตังค์ก็จะบินไปเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่มีตังค์อยู่เชียร์ที่บ้านก่อน <laughs> นะครับคือถ้าบรรยากาศมันมันมันสามารถที่จะทำได้แบบเกมเกมกับมาดริดนะผมว่ามันโอเคนะเพราะว่า ต้องไม่ลืมว่าขุมกำลังหลักของเปแอสเชเนี่ยอายุน้อยนะครับอายุน้อยเนี่ยถ้าโดนกดดันมากๆเนี่ยมันไปเหมือนกันนะมันเป๋เหมือนกันนะมันมันมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ฮึกเหิมมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกนักเตะตัวเก่าๆอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับสำหรับ ทางด้านหลุยส์เอลิเก้กันบ้างนะครับหลุยส์เอลิเก้ก็บอกว่า ผมตบมาแล้วทั้งลิเวอร์พูลผมตบมาแล้วทั้งแอสตันวิลล่า ผมได้เรียนรู้มากมายจากพวกนักไอ้ทุกทีมจากอังกฤษครับนะฮะแต่ละทีมแต่ละเกมมันก็แตกต่างกันครับผมคิดว่าบริบทแล้วก็ผลลัพธ์จากทั้งสองทีมที่ผมจัดมาตบมาทั้งคู่เนี่ยนะมันต่างกันลิเวอร์พูลก็เช่นกันครับนะฮะลิเวอร์พูลเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็จดจำในเกมที่ชนะพวกเขานะครับ บอกว่าเราเอาชนะลิเวอร์พูลได้และลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์ Premierleague ผู้เชื่อมโยงนะเชื่อมโยงนะแล้วก็บอกว่าแต่มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายหรอกครับนะฮะเพราะว่าทุกการแข่งขันมันก็แตกต่างกันออกไปทุกคนบอกว่า Premierleague เป็นทีมที่ดีที่สุดอาร์เซนอลเป็นรองแชมป์มาสามปีติดอุ้ย อะไรวะ <laughs> อาร์เซนอลเป็นรองแชมป์มาสามปีติดคือเราบอกว่าไงมึงชนะลิเวอร์พูลที่เป็นแชมป์ Premierleague มาเพราะฉะนั้นเจออาร์เซนอลที่เป็นรองแชมป์มาก็จะตบกูง่ายๆอย่างนี้เหรอไม่เขาไม่ได้บอกแบบนั้นเขาบอกว่าอาร์เซนอลเป็นรองแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับผมก็ต้องบอกแบบนี้ว่า แหมมันมันมันอาจจะพูดเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์ไม่ได้นะครับแต่ว่าหนึ่งอาร์เซนอลก็จะเป็นทีมที่ดีที่สุดอย่างนั้นแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับพวกเขาเป็นรองแชมป์ Premierleague มาถึงสามฤดูกาลนะครับอย่างฤดูกาลนี้ไม่จบเลยไม่รู้จะได้รองแชมป์หรือเปล่านะครับ แล้วก็พูดถึงเกมที่เขาพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลในรอบแรกมานะครับก็บอกว่าใช่เกมนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมต้นเดือนด้วยมันผ่านมาแล้ว หกเจ็ด เดือนนะครับทีมวันนั้นกับทีมวันนี้มันแตกต่างกันเยอะตอนนี้ผมทำการบ้านแล้วนะครับและแน่นอนว่าเราจะทำได้ดีขึ้นและทีมเราจะเป็นทีมและทีมเราเป็นทีมที่สมบูรณ์กว่าตอนนั้นแล้วนะครับเป้าหมายของเราคือเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่และมีทางเดียวที่จะทำอย่างนั้นได้คือชนะอาร์เซนอลในคืนนี้ <laughs> นะครับนี่คือเรื่องราวของหลุยส์เซริเก้ที่ประกาศกร้าวว่าจะจัดอาร์เซนอลในคืนนี้เลยนะครับนะก็เอาละมันก็มั่นใจกันทั้งคู่แหละนะครับส่วนอาร์เตต้าก็ไม่ได้ขออะไรมากครับขอให้แฟนบอลส่งเสียงตะโกนดังๆนะครับและผมก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าเชียร์กันหน่อยเว้ยนะครับแล้วเชียร์นะครับช่วยพิมพ์เลยพิมพ์เลยนะฮะแฮชแท็กถึงเลยนะครับเด็กๆมันดูผมบอกเลยแฟนบอลมันเห็นไอ้นักบอลมันเห็นนะครับมัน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 ให้กำลังใจกันได้นั่นเองนะครับอ่ะมุมมองผมผมมองว่าอาร์เซนอลจะชนะสองประตูต่อหนึ่งครับนะทุกคนแหละครับคิดเห็นอย่างไรอาร์เซนอลจะสามารถชนะได้สามคะแนนไม่ใช่สามคะแนนได้เปรียบในเกมนัดแรกได้หรือเปล่านะครับลองทายสกอร์กันมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าที่เราลองทายๆเนี่ยมันตรงบ้างหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวคืนนี้ตีสองเจอกันครับ